สวัสดีครับมาพบกับฟาร์มในไร่ FTJ Family
โอ้ไม่ออกรถก็ไม่ถ่ายเนี่ย
วันนี้เราออกมา
กล้องมันสั่น
วันนี้เราออกมา เอาไก่ไข่ไปเลี้ยงนะครับเก้าตัว ตอนนี้มาซื้อหัวอาหาร ซื้ออะไรน่ะ ซื้อทำไมล่ะอาหารปลาเลี้ยงปลาแก้ว โอ้ ฮะ
สวัสดีค่ะมาอยู่กับฟาร์มในไร่ FTJ Family นะคะ วันนี้เรามีภารกิจจะไปรับตัวน้องไก่ไข่นะคะ ตอนนี้เรากำลังจะไปรับไก่ไข่ แต่ต้องรอพี่เอฟกดเงินก่อนนะ เพราะว่าเงินที่เตรียมมาไม่พอนะจ๊ะนะจ๊ะ ว่าไก่ได้อยู่ตัวละเท่าไหร่อ่ะ
อ๋อ อันนี้คือเรามาซื้อ ไก่ของพรรคพวกกัน
รุ่นรุ่นพี่ใช่ไหม
อ่ารุ่นพี่ของ ของสถาบันการกีฬาแห่งประเทศไทย นี่ เลือดนักกีฬามันแรงนะครับ ก็เลยแบ่งให้ในราคา ตัวละร้อย
ตัวละหนึ่งร้อยบาทนะคะ
ใช่ ปกติแล้วไก่ไข่พร้อมไข่ที่ตัวอยู่ประมาณสองร้อยร้อย
โอ้
ร้อยเก้าสิบสองร้อยอะไรประมาณนี้
ได้ตั้งเก้าตัวนะคะ
เขาแบ่งให้เก้าตัว
แล้วไข่แล้วด้วย
ไข่แล้วนะครับผมก็ไปเลี้ยงต่อได้เลย ตอนนี้เราอยู่ในสถาบันการกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับผมเป็นสถานที่ฟูมฟักพี่เอฟกับพี่เจี๊ยบมาเลย ฟักหรือเปล่าวะ เราฟักเขาหรือเขาฟักเราไม่รู้ กัน
อันนี้เราเข้ามาข้างในสถาบันนะจ๊ะ นี่ซอยสี่พระบดี
นี่คืออันนี้บ้านไม่มีคนอยู่แล้วใช่ไหม
ไหนล่ะ เราต้องมองหาบ้านที่รกๆนะคะ พี่เขาบอก
คือ คือบ้านเขา ไม่ค่อยจะให้อาจารย์พักจะใส่ในนี้แล้วเขาให้ย้ายออกกันหมดเขาจะบูรณาย้าย
อ๋อ
น่าจะไอ้รกๆนั่นน่ะเห็นไหมต้นกงต้นกล้วยข้างหน้าเต็มเลย
ไหนไหนไหน ไม่แล้วเราถ่ายได้ใช่ปะ
ถ่ายไปสิ สถาบัน
โอ้ยนี่เหรอ นี่ใช่ไหมโอ้
นี่เขาปลูกของไว้เพียบ
พี่เขาปลูกเยอะ เออ มีกล้วย มีมะละกอ โอ้ เดี๋ยวพาลงไปดูนะคะทุกคน
ไก่ไข่เดินเต็มบ้านเลยทำไมเขาไม่จับไก่ไว้รอเรา
มีฟักด้วยป้า มีฟักด้วย อืม โอ้ยมีชะอมเหมือนที่บ้านเราเลย
คือเด็กพละไม่รู้จะทำอะไรวะทำแม่งอยู่ <laughs> สอนกีฬาเสร็จก็
นี่ เดี๋ยวเรากำลังถอยรถอยู่นะคะ
นี่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเจ๊แกแม่งทำไว้แบบโอ้โหแกรอน
โอ้
กรีดมันนะ
ป้าเดี๋ยวเราลงไปจับไก่กันดีกว่า นี่เดี๋ยวเราให้ดูค้างฟักนะคะ เอ่อ เดี๋ยวพี่จะจะไปทำบ้างนะคะที่บ้าน เดี๋ยวได้ยินเสียงไก่แล้วนะจ๊ะ เออ นี่ข้างหลังเขามีอะไรอ่ะ ข้างหลังเขามีบ่อน้ำเลี้ยงปลาไว้ด้วยเห็นไหม อ่า มีที่นั่งให้อาหารปลา เออ บรรยากาศสดชื่นร่มรื่นอยู่นะคะ ได้ยินเสียงไก่แล้ว นู่นเนี่ย <laughs> อยู่ข้างใน เอาปล่อยตามธรรมชาติเหรอ
ไก่ก็ปล่อย
เดี๋ยวเราต้องรีบหน่อยนะคะ เพราะว่าอากาศเริ่มร้อนแล้ว
ใช่
โอ้ดูอ่ะ ดูดูท้องฟ้าดิ
อย่างนี้ไหม
ไปไปจับไก่กัน
อย่างนี้
ในวงวงปูนซีเมนต์เหรอ
เขาเรียกว่าอะไรวะหอยปังอะไรเนี่ย
หอยปัง หอยปัง
ที่เรียกอะไรเนี่ยเรียกหมาเรียกไก่
ไก่
แล้วให้มันโดดขึ้นรถเองเลยหรือไง
มาเร็วมา
พี่ลีเรียกมา
พี่ พี่เรียกอย่างงี้
เออมาเร็วเร็ว
เดินตามอย่างนี้เลย โอ้โห โคตรคุ้นเลย
เฮ้ยตัวเองของเขาเป็นสีชมพูแล้ว
มามามาขึ้นรถแล้วลูกแล้ว แล้วหนูต้องเรียกอย่างนี้เปล่าอ่ะ
ไม่แล้วคนซื้อกระเป๋าไว้ใส่เขาก็เป็นไว้ เอาไปที่ไป
หมดแล้วเนี่ยยังไม่ได้ทำเพิ่มเลย
อะไรนะ
เอาไปที่
แดงดีอ่ะอันเนี้ย
นี่อันนี้แหนแดงอ่ะมึงเอาไปให้มันกินกับโปรตีนสูง
เอามันกินเหรอเราต้องไปเพาะก่อนเปล่า
เออ เอาไปเพาะก่อน
อันนี้หนู
โปรตีนสูง
ถ่ายลงช่องเลยนะ
ช่องคลอด
ฮะ ช่อง YouTube
อ๋อ
มา มึงโดดขึ้นรถกันเองเลย
แหนแดงแหนแดง มาง่ายๆเอง แค่จับมันก็นอนรอแล้ว เข้ามา เออ
เมื่อกี้เขาเรียกไก่มามามา มันเดินมาแล้วมันก็เดินกลับ
พี่เลี้ยงปลาเนี่ย
เราไม่ได้จับนะคะ
เอาหมอทุกคน
ตัวมันใหญ่ไหม เออตัวเบลเลอร์เลยพี่ซื้อที่ไหน
ก็ซื้อที่ร้านอันนี้ไงร้านขายปลาพันปลา ผมพิรามก็มีอะตรง
อ่ะเดี๋ยวดีดไก่เดี๋ยวดีดหน่อย เดี๋ยวดีดมือเรียกไก่ก่อน
บ้านใหม่
กุ๊ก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 
เราก็ขายตัวเป็นเป็นตัวปะ เดี๋ยวมึงไปนอน กูทำมุ้งให้มึงเสร็จแล้ว
มามา
เมื่อวานรอบมุ้งไก่ทุกวันนึงเลย ไม่ได้ไปไหนเลย
นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเห็นเปล่าเดี๋ยวเห็นเปล่า
เนี่ยอย่างเงี้ย
กุ๊ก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  กุ๊กกุ๊กเดี๋ยวมีไก่ตัวน้อยด้วย
ไปกี่ตัวแล้วหก
นี่เดี๋ยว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 ชอบเปล่า นี่นะ
เจ็ดแปดไอตัวไปไหน
เฮ้ยไอตัวเล็กสวย
ที่เราไปกี่ตัวนะหกใช่ไหม
ตัวเล็กสวยเนี่ย อ้าเดี๋ยวชอบ เดี๋ยวดีดนิ้วก่อน
ไปไหนตัวหนึ่งวะ
เอาดีดนิ้ว
ไข่ไว้ ได้ไข่ก่อนไปห้าลูก
มันไข่ทั้งวันเลยไงเนี่ย แค่แค่แค่ใส่ไว้ในน้ำมันก็ออกเองเลย
อันนี้เป็นแหนแดงนะคะ
แหนแดง ไอ้พวกเลี้ยงเลี้ยงกุ้งเฟอร์ฟิชที่อะไรชอบ
อ๋ออะไรเหรอ
ลงไปอ่านกันมันก็ แม่เลี้ยงไก่ ไม่รู้เป็นไรตายหมด
เอาไม่ไม่เหลือละ
ของกูเลยลงสระไปแล้วลงคลองไปแล้ว
เอาไปก่อน
ลงกระชัง
หอยปัง มันคือหอยอะไรวะหอยปัง มันไม่ใช่หอยเชอรี่ใช่ไหม
เหมือนหอยเชอรี่แหละแต่มัน
แล้วนี่เรื่องไงไม่ตก
นี่ไงไข่มันอยู่นะใช่ไหม
ครับพี่นี่เรื่องไง
เลี้ยงจะเอาเลี้ยงหอยเชอรี่แหละ
ตอนนี้นะครับ พี่เอฟได้กลับมาถึงบ้านแล้วนะครับไก่ไข่มาถึงเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวเราจะเอาไก่ไข่เข้าเล้านะครับผมให้อยู่พักฟื้นแล้วก็ปรับสภาพในเล้านี้ก่อนนะครับผมแล้วก็ เรามาติดตามกันว่าไก่ไข่เราเนี่ยจะเข้ามาอยู่ในรูปแบบแบบไหนเนาะ จะทำการย้ายไก่เข้าไปปล่อยก่อนดีกว่านะครับ อ้าวอยู่บ้านใหม่ จะเดิน มานี่ สนุกกันใหญ่เลยคุยดินโอ้ เจ๊เจ๊ หนูเดียวจะเล่นไก่เจ๊เจ๊ ดูเหมือนว่าสาวๆอยากจะไข่กันแย่แล้วนะครับผมโดด หารังไข่กันจังเลยนะครับนี่สนใจ สนใจกับ โอ่ง โอ่งไข่อ่า ไม่เคยไงเคยแต่ไข่ในตะกร้านะครับอันนี้เจอโอ่งเข้าไปเอ๊ะนี่ตัวนี้โดดขึ้นหลายรอบแล้วครับผม น่าจะปวดท้องไข่แย่แล้วล่ะวันนี้นะฮะเดี๋ยววันนี้นะครับผมเรา มาตัดหญ้าหวาน นะไปต้อนรับเด็กใหม่กันนะครับผมนี่เราถึงแปลงหญ้าหวานแล้วนะครับ เฮ้เห็นไหมอ้าวพี่เพิ่งมาถางได้เล็กน้อยเนาะเพราะว่าฝนตกรกมากเลยเนี่ยจะแพนให้ดู คือนี่คือส่วนที่ถางไว้แล้วนะครับผมถางหญ้าที่ ที่เราไม่ได้ใช้เนาะแต่ดูดูไปทางนู้นนะเห็นไหมครับ โอ้ยหญ้าหวานโดนหญ้าอะไรไม่รู้ปกคลุมหมดเลยเดี๋ยวเราจะมาเกี่ยวไปให้วัวกินเนาะพวกที่ ที่ไม่ใช่หญ้าหวานเนาะรอให้หญ้าหวานเขาเจริญเติบโตดีๆกว่านี้อีกหน่อยหนึ่งเนาะให้เขาคุม ไม่รู้จะคุมได้หรือเปล่านะคุมหญ้าที่เราไม่ได้ใช้นะแต่เดี๋ยววันนี้เราจะตัดหญ้าหวานไป รับต้อนรับเด็กใหม่ฝึกเขานะครับผมเพราะว่าผมจะทำไก่ไข่ออร์แกนิกแบบไก่ไข่อารมณ์ดีเนาะ <laughs> นี่ อ่ะ เดี๋ยวเราตัดก่อนเนาะ กอเดียวนะครับผม น่าจะพอคือวันนี้ไม่ได้ไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมาขออนุญาตนะครับผมอาจจะสั่นหน่อยนึง นะอาจจะได้มุมมุมนี้มุมเดียวนะครับโอเคตัดเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไป ทำการลองผสมอาหารให้เขากินดูนะครับว่าจะยอมกินกันไหม เราจะลองไปสับหญ้าหวานนะครับแล้วก็ผสมกับข้าวโพดบดเนาะ อ่าเราลองเปลี่ยนจะไม่ให้เขากินหัวอาหารนะครับผมจะให้ลองกินอาหารแบบที่เราทำเองเนาะดูว่าเขาจะยอมกินไหมแรกๆอาจจะยังไม่กินเท่าไหร่เนาะ ถ้าเขากินดีเมื่อไหร่นะครับก็จะกลายเป็นไก่ไข่ ออร์แกนิกอารมณ์ดีนะครับผมเพราะว่าจะไม่ใช้ อ่าอาหารเม็ด นะครับ ก็จะเป็นอาหารที่เรา อ่าผสมเองนะครับ อาจจะเป็นพวกข้าวโพดบดมันบดล้ำบดอะไรประมาณนี้ลองมาดูกันก่อน นี่คือคือคือไก่ชุดอ่านำร่อง เก้าตัวนะครับผมแล้วของพี่เอฟมีอีกตัวหนึ่งเป็นสิบแต่ลองเอามาปล่อยรวมกันแล้วนะครับ คือเขาไม่ยอมรับกันฮะไล่จิกตีกันของพี่เอฟก็เลยกระโดดหนีออกไปแล้ว เดี๋ยวเราค่อยๆปรับ จูนเข้าใหม่เนาะถ้าเกิดเป็นไปได้สวยนะครับพี่เอฟก็จะเริ่มสั่งลูกไก่คราวนี้เราจะสั่งตั้งแต่ลูกไก่มาเลยนะครับผม เออเราเอาลูกไก่มาลองเลี้ยงเองนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเป็นไก่ไข่อารมณ์ดีออร์แกนิกเนี่ย ราคามันก็จะดีขึ้นไปอีกนิดนึง เอออ่ะลองลองมาติดตามกันดูนะครับ นี่ซอยเป็นสมุนไพรเลยครับ <laughs> นี่โครงการนำร่องนะหญ้าหวานเนาะแล้วเดี๋ยวเราก็จะเอาผสมนะครับ ส่วนผสมก็ ต้องค่อยๆปลอกเขาก่อนเนาะมีประมาณนี้นะครับผมก็จะมีข้าวโพดเม็ดนะครับ ข้าวโพดบดแล้วก็ ปนหัวอาหารให้เล็กน้อยนะครับผมอ่าแล้วก็มีข้าวเปลือก นะครับก็ค่อยๆเพิ่มให้เขาไปเนาะค่อยๆเพิ่มหญ้านะครับ แล้วก็ลดหัวอาหารลงเนาะให้เหลือข้าวโพดกับข้าวเปลือกแล้วก็ลำนะฮะเดี๋ยวเรามาดูก่อนเขาต้องเลือกกินแน่นอนนะครับทำใจไว้ก่อนเลยครึ่งหนึ่งนะฮะ ก็เอาเป็นว่ายังเลือกกินอยู่นะครับผม เออเดี๋ยวเราค่อยๆปรับเข้าไปเนาะโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับผมเราก็ไปเอาไก่ไข่นะ แล้วก็เอามาลง เลี้ยงในล้าวนะครับผมแต่เอามาแค่พักอนุ พักฟื้นในล้าวนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะทำล้าวใหม่ข้างนอกเนาะ คอยติดตามดูว่า จะไปแนวไหน <laughs> ก็ค่อยๆดูนะครับว่าเราจะไปแนวไหนต่อแต่พยายามจะเปลี่ยนให้เขาเป็นไก่ไข่อ่าออร์แกนิกนะครับไก่ไข่อารมณ์ดี แบบออร์แกนิกนะครับผมแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ให้ได้นะ ก็เป็นชุดนำร่องนะครับเก้าตัวเนาะแล้วก็ถ้าเกิด อ่าเราทำแล้วมันโอเคนะ ก็พี่เอฟก็จะเริ่มเอาลูกไก่มาเลี้ยงจะง่ายกว่านะครับถ้าเกิดเราสั่งลูกไก่มาเลี้ยงเนี่ยก็จะเลี้ยงไปแบบเหมือนไก่ที่เราเลี้ยงอยู่แล้วนะครับเขาก็จะกิน ง่ายกว่าเนาะแต่พอดีช่วงนี้มันเป็นจังหวะที่รุ่นพี่เขาแบ่งสายพันธุ์มาให้เนาะให้ลองมาเลี้ยงดูนะครับ ก็เลยไปเอามา โอเคสำหรับคลิปนี้พี่เอฟขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไปละบ๊ายบาย